นั่นไงคะนายก
หืมกล้าพาลูกมานั่งเล่นในบริษัทเลยเหรอ นิชา น้าไม่อยากทำเด็ก หนูช่วยสั่งสอนให้น้าหน่อย
ได้ค่ะนายก มาเดี๋ยวพี่ป้อน
น้องดาววีคิดสมาย
อยู่แล้วแหละนิชา เป็นหลานนะก็โชคดีแบบนี้แหละ
ค่ะนายก มีอะไรหรือเปล่าคะคุณน้า เห็นมองหน้าหนูแปลกๆ หน้าหนูเหมือนญาติน้าเหรอคะ
อุ๊ยนิชา หลานนะนี่พูดเก่งจริงๆเลยนะ
หยก เธอควรสอนหลานนะ ไม่ใช่ให้ท้าย เดี๋ยวโตไปแล้วจะเสียคน
เงียบปากไปเลยวะไม่ต้องมาสอนฉัน หลานฉันพูดถูกแล้ว
อ้าววาอยู่นี่นี่เอง ฉันหาตั้งนาน
คะผู้จัดการ มีอะไรเหรอคะ
พอดีว่าบอสเขาฝากของมาให้เธอน่ะ
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
จ้ะ
ผู้จัดการคะ แล้วของหยกล่ะ บอสไม่ได้ฝากอะไรมาให้บ้างเหรอ
ของเธอเหรอ อืม ไม่มีนะ นี่วา
คะผู้จัดการ
เดี๋ยวฉันจะออกไปรับบอสเข้าบริษัท ฉันฝากเธอดูแลบริษัทแทนหน่อยนะ
ค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
อ้าวหวัดดีจ้า เด็กพาร์ทไทม์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อจ้า ตั้งใจทำงานนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปละ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกนิชา พวกระบบลูกรักมันก็เป็นแบบนี้แหละ นาชินแหละ
นายกไปไหนเหรอคะ
นาจะเอางานไปไว้ที่โต๊ะบอสน่ะ รออยู่นี่แหละ
ได้ค่ะนะ ดูไลฟ์สดต่อดีกว่า
สวัสดีค่ะ ลูกเหรอคะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยววารีบไปเดี๋ยวนี้เลย
นิชา ยีวามันหายหัวไปไหนของมัน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เห็นพูดเรื่องลูก น่าจะไปรับลูกมั้งคะ
หืม ออกจากบริษัทในเวลางาน กลับมาแกเจอฉันแน่
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกินขนมกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
มาเลย นั่งเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
นั่งรอตรงนี้ก่อนล่ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้
ได้ค่ะ โห บริษัทคุณแม่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เสียงเด็กที่ไหนเนี่ย
หรือจะเป็นลูกนาวาคะ นั่นไงคะนายก
หืมกล้าพาลูกมานั่งเล่นในบริษัทเลยเหรอ เอามานี่ นิชา น้าไม่อยากทำเด็ก หนูช่วยสั่งสอนให้น้าหน่อย
ได้ค่ะนายก มามาหนูมาเล่นกับพี่ดีกว่า จะกินขนมใช่ไหม มาเดี๋ยวพี่ป้อน เป็นไงคะนายก
เก่งมาก กินให้อร่อยนะจ๊ะหนู
นี่พวกเราทำอะไรกันอะ
เธอมาก็ดีแหละ มาช่วยลูกเธอกินขนมสิ
หยก เธอมีสิทธิ์อะไรมาทำเด็กแบบนี้ นิชา เธอก็อีกคน อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว ไม่รู้จักคิดบ้างไง
นายก
อย่ามาว่าหลานฉันนะ พวกฉันทำแบบนี้มันก็สมควรแล้ว ในเมื่อเธอไร้มารยาทกล้าเอาลูกมาไว้ในบริษัท ฉันไม่จับเด็กนี่โยนออกไปนอกบริษัทก็บุญเท่าไหร่แล้ว
นี่หยก เธอรู้ไหมว่ากำลังพูดอยู่กับใคร
ก็ลูกแกไง
เดี๋ยวเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะผู้จัดการ
ได้ค่ะบอส
เกิดเรื่องอะไรกันอ่ะ
บอส
ผมถามว่ามีเรื่องอะไรกัน
บอสคะ พนักงานคนโปรดของบอสพาลูกเข้ามาป่วนในบริษัทค่ะ
ใช่ค่ะ แถมส่งเสียงดัง ทำให้พวกเราทำงานไม่ได้อีกด้วย
ทีนี้บอสลงโทษมันได้หรือยังคะ
พอเลยคุณหยก
ผู้จัดการนั่นแหละค่ะพอ บอสกับผู้จัดการเลิกลำเอียงเข้าข้างมันได้แล้วค่ะ
คุณหยก ผมไม่ได้ลำเอียง คุณเลิกพูดจาประชดประชันแบบนี้ได้แล้วนะ
ทำไมหยกจะพูดไม่ได้ล่ะคะ ในเมื่อเยวากับลูกมันทำเกินไปจริงๆ
คุณเข้าใจผิดแล้วคุณหยก เขาไม่ใช่ลูกของคุณวา
ไม่ใช่ลูกของเยวา แล้วเป็นลูกใครล่ะคะ
ก็ลูกของบอสไงล่ะ
ลูกบอส
นายก
ใช่ครับ น้องปายเขาเป็นลูกของผม
คุณพ่อ
ลูกบอส ได้ยังไงอะคะทำไมถึงมาอยู่กับเยวาได้
บอสเขาติดธุระด่วน ก็เลยฝากคุณวาเขาดูแลลูก
เยวาทำไมแกไม่บอกฉัน
ก็เธอไม่ได้ถามฉันนี่
คุณนี่นะคุณหยก ไม่เปลี่ยนนิสัยเอาซะเลย
หยกขอโทษค่ะบอส ผู้จัดการคะอย่าถือโทษโกรธหยกเลยนะคะ
หนูก็ขอโทษค่ะ
เพื่อเป็นการลงโทษ ไม่ให้คุณทำนิสัยแบบนี้อีก ผมจะหักเงินเดือนคุณสามเดือน
เงินเดือนสามเดือน ไม่นะคะบอส เราหยกจะเอาเงินที่ไหนกินที่ไหนใช้ล่ะคะ
ผมไม่รู้ ถ้าคุณรับไม่ได้ ก็ออกจากบริษัทผมไป ไปกันเถอะลูก
บอสคะ
คุณทำตัวคุณเองนะคุณหยก ฉันช่วยอะไรไม่ได้
โอ๊ย นิชานาจะทำยังไงดี
หนูก็ไม่รู้ค่ะนายก แล้วหนูจะโดนอะไรไหม
โอ๊ย โดนหักตั้งสามเดือน ฉันจะเอาอะไรกินเนี่ย
คนเราเนี่ยนะ
ถือว่าช่วยค่าเทอมหนูก็ได้ค่ะ
โอ๊ย ฉันบอกว่าไม่เอาไง พวกฉันไม่ใช่แม่พระแม่ชีนะ ที่จะใจดีมีเมตตา สงสารเด็กขายของข้างทางแบบเธอ
ใช่
อร่อยก็เก็บไว้ให้พ่อแกกินเถอะยี่เด็กบ้า
ครับ เจอกันที่ร้านนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมส่ง location ไปให้นะครับ ครับ ครับ เจอกันนะครับ วันนี้แล้วสินะ
เป็นไงลูก แหมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียว
ก็หนูเขินนี่คะคุณแม่ วันนี้ได้นัดดูตัวกับพ่อหนุ่มสุดหล่อสักที
ไอ้หล่อน่ะหล่อ แต่แม่เห็นว่าเขาเป็นพ่อม่ายด้วยไม่ใช่เหรอลูก
ก็ใช่ค่ะคุณแม่ แต่หนูขอบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าหนูไม่สน เพราะที่หนูสนคือเงินของเขาเท่านั้นแหละค่ะคุณแม่
หูยรวยมากเลยเหรอลูก
ระดับเศรษฐีเลยค่ะคุณแม่
หูยอย่างนี้แม่ค่อยสบายใจหน่อยลูก
ค่ะคุณแม่เราไปกันเถอะค่ะ
ไป
น้ำส้มค่ะน้ำส้ม คนละสิบบาทเองค่ะ น้ำส้มค่ะน้ำส้ม ช่วยกันอุดหนุนหนูหน่อยนะคะ
ใกล้จะถึงหรือยังอะลูก
ใกล้แล้วค่ะคุณแม่อยู่ข้างหน้านี่เอง
น้ำส้มค่ะน้ำส้ม ขอโทษนะคะ พี่ช่วยซื้อน้ำส้มหนูหน่อยนะคะขวดละสิบบาทเองค่ะ
ไม่เอา หน้าอย่างลูกสาวฉันไม่กินน้ำส้มข้างทาง
เออ แต่ว่าน้ำส้มร้านหนูอร่อยไม่เหมือนร้านอื่นนะคะ พี่ช่วยอุดหนุนหนูสักขวดได้ไหมคะ ถือว่าช่วยค่าเทอมหนูก็ได้ค่ะ
โอ๊ย ฉันบอกว่าไม่เอาไง พวกฉันไม่ใช่แม่พระแม่ชีนะ ที่จะใจดีมีเมตตา สงสารเด็กขายของข้างทางแบบเธอ
ใช่ แกเกิดมาพื้นฐานชีวิตแย่เอง ดิ้นรนเอาหน่อยนะจ๊ะ หนูจ๋า
เออ หนูให้พวกพี่ชิมก่อนก็ได้นะคะ เผื่อพวกพี่จะเปลี่ยนใจ พ่อหนูยังชมเลยค่ะ ว่าน้ำส้มรสนี้อร่อยมาก
ชิมเหรอ เดี๋ยวฉันจะชิมให้ อร่อยก็เก็บไว้ให้พ่อแกกินเถอะยี่เด็กบ้า
เอ้ย ไม่ซื้อก็ไม่เห็นต้องทำกันขนาดนี้เลยนี่คะพี่
ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันซื้อก็ได้
จริงเหรอคะพี่
จริงสิ เอามาหมดนี่แหละ ใส่ถุงให้ฉันเลย
ค่ะค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
นี่น้อง
คะ
ชักช้า ฉันไม่เอาแล้ว เออไปกันเถอะค่ะคุณแม่
เดี๋ยวค่ะพี่ไม่เอาแล้วเหรอคะ
ไปกันเถอะลูกว่าที่สามีหนูรออยู่
พี่คะ คุณป้าไม่เอาแล้วเหรอคะ ผู้หญิงคนนี้ไม่สมควรมาเป็นแฟนพ่อเรา นิสัยแย่จริงๆ
อย่าประมาทสิบีม แค่นั้นดูตัวเอง
น้ำส้มไหมคะน้ำส้ม น้ำส้มไหมคะ น้ำส้มขวดละสิบบาทค่ะ
หืม เด็กสมัยนี้ขยันทำมาหากินด้วย น่ารักจัง
พี่สาวคนสวยคะ ช่วยซื้อน้ำส้มหนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ ขายยังไงล่ะจ๊ะ
ขวดละสิบบาทค่ะ หนูคั้นมาเองกับมือเลยค่ะ
หูยจริงเหรอ เก่งจัง พ่อแม่หนูต้องสอนมาดีแน่ๆเลย
หนูอยู่แค่กับพ่อค่ะ แม่หนูเสียไปตั้งแต่หนูยังแบบเบาะ
เออพี่ขอโทษนะ งั้นพี่เหมาน้ำส้มหนูหมดเลยแล้วกัน หนูจะได้กลับไปพักผ่อน
จริงเหรอคะพี่ ขอบคุณมากนะคะ
จ้า
หนู เงินหล่นเก็บดีๆสิ เงินไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
เออเงินหนูเหรอคะ
ก็ใช่ไง ก็มันอยู่ตรงหนู มันก็ต้องเป็นของหนูสิ อ่ะ เอาไป
ขอบคุณมากๆนะคะพี่
จ้า ดูสิ ทำงานจนผมยุ่งไปหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ถักเปียให้ดีกว่า จะได้ดูเรียบร้อย
จะดีเหรอคะพี่ พี่ไม่รีบไปไหนเหรอคะ
ไม่รีบ มาแป๊บเดียว
ก็ได้ค่ะ
เออวัน เมื่อไหร่คุณปีเตอร์เขาจะมาล่ะลูก
โถคุณแม่คะ ไม่ต้องรีบหรอก เดี๋ยวเขาก็มา รอหน่อยสิคะ
จ้าลูก
เออ ขอโทษนะคะ โต๊ะนี้ใช่โต๊ะที่คุณปีเตอร์จองไว้หรือเปล่าคะ ใช่ แล้วเธอเป็นใคร ทำไมถึงมาถามหาคุณปีเตอร์ เขานัดฉันมาดูตัวนะคะ
ดูตัว อะไรกันวัน ทำไมถึงมีคนอื่นมาดูตัวด้วยล่ะลูก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณแม่ แต่คุณแม่ไม่ต้องสนใจหรอกนะคะ ยังไงหนูก็ชนะใสๆอยู่แล้ว
เออจริง ลูกแม่สวยกว่ายายนี่ตั้งเยอะ
มาแล้วครับ ขอโทษนะครับที่ทำให้รอนาน
สวัสดีค่ะ คุณปีเตอร์
สวัสดีครับ คุณบีม
สวัสดีค่ะคุณปีเตอร์
สวัสดีจ้าพ่อหนุ่ม
คุณแม่สวัสดีครับ
หืม คุณปีเตอร์นี่หล่อกว่าในรูปอีกนะคะเนี่ย
สวัสดีครับ คุณ
วันค่ะ
คุณวัน
แหมคุณปีเตอร์ แค่นี้ก็จำลูกสาวแม่ไม่ได้แล้วนะคะ
ขอโทษนะครับ คุณแม่ เออคุณวัน คุณบีม คือว่าก่อนที่เราจะทำความรู้จักกันมากกว่านี้ ผมมีอะไรอยากบอกพวกคุณ คือผมเป็นพ่อม่ายนะครับ
โถเรื่องแค่นี้เอง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แล้วผมก็มีลูกติดด้วยนะครับ
ลูกติด คุณแม่
โอ้โหเรื่องนั้นลูกสาวฉันไม่ติดหรอกคุณยายวันน่ะเป็นคนรักเด็ก
อ๋อ งั้นดีเลยครับ
เออ รักเด็กมากเลยค่ะ
นิชา เข้ามาสวัสดีพี่ๆเขาเร็วลูก
สวัสดีค่ะพี่ๆจำหนูได้ไหมคะ
นี่มันเด็กขายน้ำส้มนี่ น้อง
พวกคุณคงจะคุ้นหน้าลูกสาวผมกันแล้วแหละครับเพราะลูกสาวผมเขาขอไปต้อนรับพวกคุณด้วยตัวเอง เป็นไงบ้างนิชา พวกพี่ๆเขาน่ารักไหมลูก
พี่ผู้หญิงคนนี้กับแม่ของเขาใจร้ายมากๆเลยค่ะคุณพ่อ ทั้งดูถูกกลั่นแกล้งหนูสารพัด แถมยังเอาเงินที่ไม่ใช่ของตัวเองไปหน้าตาเฉยอีกค่ะคุณพ่อ
จริงเหรอลูก
จริงค่ะ
คุณแม่มันรู้เรื่องเงินด้วยอ่ะ
พวกคุณนี่นะ เอาเงินของลูกผมคืนมา ไม่อย่างนั้นผมจะไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจ อย่าแจ้งนะคะอย่าแจ้งนะคะคืนแล้วค่ะคืนแล้ว นี่ค่ะนี่ค่ะคืนแล้วนะคะ
คุณพ่อคะ ส่วนพี่บีม เป็นคนใจดี น่ารัก แถมซื่อสัตย์อีกด้วยค่ะ ถ้าหนูจะมีแม่ใหม่ทั้งที หนูขอเรียกพี่บีมมาเป็นแม่ใหม่ได้ไหมคะ
คุณบีมครับ คุณอยากมาเป็นแม่ให้ลูกสาวผมไหม
นะนะพี่บีมมาเป็นแม่ใหม่ให้หนูนะคะ นะ นะนะ
ก็ได้ ก็ได้ค่ะ เป็นก็ได้
คุณแม่ วันไม่ยอมนะคะ คุณแม่จัดการให้หนูเลยนะคะ
โอ้ยแล้วแม่จะไปจัดการได้ยังไงล่ะลูก
ถ้าหมดธุระแล้ว เชิญพวกคุณกลับไปได้แล้วครับ ผมจะอยู่กับครอบครัว เชิญครับ
คุณแม่
ไปเถอะลูกเขาไล่แล้ว
ก็ได้ค่ะ ฝากไว้ก่อนเถอะ
เชิญนั่งก่อนครับคุณบีม
เรียกบีมเฉยๆก็ได้ค่ะ
หรือจะเรียกที่รักก็ได้นะคะคุณพ่อ
นิชา